หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสาระสำคัญเพื่อนเล่นหมดแล้ว ไม่ใช่ผมว่าที่เพื่อนเล่นมาผมมีเล่นเลยหมดแล้วไม่มีเล่นเลยแล้ว คือ นี่ เล่แล้วนะ แล้วผมว่าผมที่เจอเพื่อนมาที่สุดเลยนะผมไม่ได้เจอเพื่อนนี่นับหน้านับตาไปหลายๆคนเนี่ย ก็มี เอ้ยฟังมั้งดิ โอ้ยมึงไม่ฟังเลย นี่แล้วนี่ที่ว่าไม่เจอเลยนะก็มี ปลัดอะไรนะ
ได้
ใต้ปลัดใต้ คือจริงที่ได้นะสมใจนะ บุญสม ไม่เจอเลยนะแล้วก็ มีใครที่ว่าไม่ค่อยเจอเลยนะตรงนั้นก็ตรงนั้นก็เจอหมดเลยนะเจอเจอเจอบ่อยมาก โดยเฉพาะในวงการเมื่อในวงการตำรวจนี่เจอกัน เยอะเยอะเยอะมาก เลยขอบคุณผู้กำกับแก้วด้วยที่มันเป็นผู้กำกับ แต่หลายหลายคนในวงการตำรวจ นายได้ก็รู้ว่าเหมือนผมเป็นเพื่อนกับผู้กำกับได้แบบนี้ที่เขาก็เกรงใจเหมือนกันเลย นี่นายนี่ถ้าวัดผมนะบอกตรงว่า
ไม่ลงเลยอยากเข้าไปดูเรา
ตอนแรกแกก็ไม่ค่อยอะไรนะซึ่งพอทีหลังนะแกก็รู้จักไอ้ผู้กำกับแก้วใช่ไหม นึกว่า พอรู้ว่าผมเป็นเพื่อนผู้กำกับแก้วซึ่งไอ้ผู้กำกับนี่ผู้กำกับสืบของจังหวัดใช่ไหมซึ่งนายก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินได้แบบนี้ซึ่งปรากฏว่าผู้กำกับแก้ว ไป ดูแลพรรคพวกเขาได้ หลายบาทเหมือนกันตอนนั้น <laughs> นี่ก็แต่ว่าก็ทีแล้วก็เกรงใจนะเกรงใจว่ามีเพื่อนเป็นถึง ผู้กำกับเลยนี่นะนี่ขอบคุณแล้วก็เมื่อไอ้บัตรไอ้ไรนี่ตำรวจนี่เจอกันบ่อย รับเสด็จบ้างไรบ้างไอ้เล่นได้นี่ภูเก็ตเจอกัน มาเนี่ยนุ่นเหลา ไอ้นี่กลายเป็นพี่น้องกันลาวเลย เมียผมนี่ฉันเหมือนบ้านเราเลยไอ้อยากกลับผมกลายเป็นน้องวะผมอยากผู้น้องมันนะไอ้นุ่นนี่ตอนนี้นะ นี่ก็ มาจิ้มนี่เมื่อก่อนไปค่ายลองกองที่ภูเก็ตยังเจอเลยผมก็ไปอยู่บนน้ำนี่ยังเจอตอนนี้เจอหมด แต่เนี่ยผมบอกแล้วมีไม่กี่คนที่ไม่ค่อยได้เจอกัน มันวิดนี่ไม่ต้องแรงนึงเพราะว่ามันจริงกับพ่อตาผมมา <laughs> มันมีส่วนประมาณนั้นเกือบพันลายที่แกเก็บที่ของพ่อตานะแต่ของพ่อตาผมมีแค่70 ลาย ก็มันมี700ว่ากันเลย ช่วยกันแล้วเลยพ่อตาเมื่อก่อนเป็นกำนันตอนนี้ตายแล้วแต่ว่า
นี่ก็ได้กับข้าวนะ
เป็นลูกเขยกำนันอยู่แล้ว2 ปี พ่อตาตาย ไอ้ครับ ไอ้ว่าแล้ว ไม่ มีใครอีกที่ยังไม่ได้คุยเลย
บอกว่าบอกเขาสรุปเรื่อง
เดี๋ยว เอ คนเอ คนเอ
บอกขอสนุกเลย
เอ นี่จำได้ เอ นี่ลุงแซ่ผู แล้วก็เป็นลักว่าเป็นของศาลา
โอ้ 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 ได้ไหม เราไม่ได้กับ ไอ้ตัวบทเป็นก้อนนะ
ไม่หยุดที่
เรา